คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูร้านล้างรถลับๆย่านจรัญสนิทวงศ์นะครับที่จ่ายเพียงแค่ 80 บาทสำหรับการล้างรถบิ๊กไบค์ต้องบอกว่าเป็นการจ่าย 80 บาทที่คุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าเราจะได้นั่งรอในห้องแอร์แบบเย็นฉ่ำเย็นชื่นใจกันเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงสำหรับการล้างรถ 80 บาทจะออกมาสะอาดเอี่ยมอ่องเงาตาแตกแค่ไหนเดี๋ยวไปรับชมกันได้ในคลิปเต็มนะครับ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะครับผมก็ตอนนี้นะครับอยู่กับผมฟินมนัทแล้วก็เจ้า cb650f คันนี้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานานสักพักเลยนะสักพักใหญ่ๆเลยครับพอดีติดธุระอะไรหลายอย่างมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะเอารถของผมเนี่ยไปล้างดูฝุ่น จอดทิ้งไว้นะครับใช้ทุกวันนะแต่ว่าวันละนิดวันละหน่อยนะวันหนึ่งแบบ5นาที10นาทีอะขับไปซื้อกาแฟอะไรเงี้ยนะฮะก็ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยนะครับฝุ่นจับเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะเอาไปล้างซะหน่อยโดยที่คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูร้านลับกันร้านลับของผมในที่นี้นะครับเราสามารถล้างรถบิ๊กไบค์ได้ในราคาเพียงแค่80 บาทเอาจริงๆผมไม่ค่อยอยากถ่ายร้านนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมกลัวว่าพอถ่ายแล้วมัน mass ขึ้นมาเนี่ยคนจะมาล้างกันเยอะแล้วเดี๋ยวผมกลัวเขาจะปรับขึ้นราคาไง คือล้างรถบิ๊กไบค์แค่80 บาทเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นภาพหลังจากนี้นะฮะหลังจากที่เราเอารถไปจอดในร้านเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเอารถเราไปล้างใช่ป่ะในราคา80 บาทนะแต่ว่ามีห้องรับรองที่เป็นห้องแอร์ด้วย เอาสิคือจาก80 บาทนั่งรอในห้องแอร์ชิวๆอ่ะผมก็ไม่เคยเห็นร้านไหนทำแบบนี้เหมือนกันนะฮะหรืออาจจะมีแต่ผมอาจจะไม่เคยเห็นเองนะครับก็ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูร้านนี้กันก่อนแล้วกันนะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะตอนนี้ฝนมามืดมากเลยอ่ะ3 โมงแล้วก็มืดขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรนะผมไม่ค่อยคิดมากนะครับถ้าหากว่ามันจะ เปียกฝนขึ้นมาจริงๆหลังจากล้างนะก็ช่างหัวมัน เพราะว่าสุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องเลอะมันก็ต้องเปียกอยู่ดีนะครับ ไป จอดให้คนข้ามไฟแดงจ้าเฮ้ยจอดให้คนข้ามใช่ป่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ตกใจหมดเลยผมเบรกนะรถทั้งซ้ายทั้งขวาเลยไปกันหมดเลยรอแป๊บเดียวก็ไม่ได้นะคนข้ามถนนเนี่ย แป๊บเดียวเขาก็ไฟแดงคนแล้วก็ไฟเขียวรถ แม่ โอเคครับเราก็มาถึงจรัญสนิทวงศ์80นะฮะแล้วเราก็เข้ามาในปั๊มอะไรเนี่ยปั๊มพีทีนะฮะปั๊มพีทีร้านจอดรถร้านล้างรถจะอยู่ข้างในนะฮะแต่ว่าตอนนี้แอบอยากเติมลมนิดนึงมีที่เติมลมให้เติมไหมเนี่ย ไม่ไหวเจอแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแวะเติมลมกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะไปล้างรถกันนะฮะไม่ไหวแล้วนะครับ นี่นะใครที่กลัวว่าเอารถมาล้างนานๆทั้งรถเล็กรถใหญ่นะฮะไม่มีที่รอนี่ได้กาแฟพันธุ์ไทยนะนอกจากกาแฟพันธุ์ไทยแล้วยังมี KFC ด้วยนะ แต่ KFC ไม่ต้องกินหรอก ไม่ดีต่อสุขภาพ เติมลมกันเติมลมเท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้เติมนานจนจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนคู่มือบอกว่าให้เติม36 42โอเคผมเชื่อคู่มือแล้วกัน42แหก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 เติมลมแป๊บนะฮะดูดิรถผมสมัคคักมากฮึบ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 ป้าบก็ให้โอ้โหลมเหลือ34ฮะล้อหลัง โอเค ล้อหลังเสร็จชึบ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 32เดี๋ยวแป๊บนะครับพี่36ชึบชึบ โอ้โหลมเหลือ26อ่อนเกิน ชึบ ขอบคุณครับ ดูนะฮะรถผมสกปรกมากเลยชึบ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 หมุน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  ชึบ โอ้โหรถสูงขึ้นมาทันทีเลยนะหลังจากที่เติมลมเสร็จแล้ว โอ้ยฝนก็มามืดแท้ ไปเราไปล้างรถกันนะฮะ ท้าทายฝนกันซะหน่อยล้างรถให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป เฮ้ยว่างอยู่พอดีเลยล้างได้ ฮันแน่ สวัสดีครับล้างรถครับ อันนี้สแกนจ่ายได้ปะ โอเค โอ้ยลื่นว่ะเอากุญแจไว้ไหม อ๋อเข็นได้เข็นได้ เดี๋ยวผมไปรอข้างในนะ ครับผม หลังจากที่เข้ามาในปั๊มพีทีนะครับก็เอารถมาจอดในนี้ได้เลยพอเอารถมาจอดเสร็จแล้วนะดูดิ เขาก็จะเอาเข้าไปล้างนะครับส่วนผมก็เข้ามาในนี้ นี่เข้ามาในนี้เลยปึ๊บ เปิดประตูนะฮะ ขออนุญาตถอดรองเท้านะครับ ชึบ เข้ามารอในนี้ เฮ้ยชึบแล้วก็ทำงี้เปิดแอร์ ตีดึ๊บเป็นไงชิวอะโคตรชิวเลยผมชอบร้านนี้มากเลยอะคือแบบ มีห้องให้รอด้วย ร้านล้างรถ80 บาทนะฮะเข้ามาเสร็จเปิดแอร์19 องศาด้วย <laughs> โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็ นั่งรอครับนั่งรอตอนแรกผมคิดอยู่ว่าจะไปถ่ายฟุตเทจมาให้เพื่อนดูหรือเปล่าว่าเขาล้างยังไงอะไรอย่างงี้นะฮะคิดไปคิดมาไม่ดีกว่า มานั่งรอในนี้ดีกว่านะแล้วก็สิ่งที่ต้องทำลำดับต่อไปก็คือลุ้น ว่าฝนจะตกไหม ดูสิโอ้โห หลังจากลุ้นเสร็จแล้วก็ นั่งเล่นเกมครับ มีเกมอะไรก็มาเล่นซะนะฮะเดี๋ยว นี่นะฮะนี่คือตารางราคาในการล้างรถนะครับผมไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะมาล้างได้นะรถยนต์ล้างถูกมากล้างถูกที่สุดในย่านนี้เท่าที่ผมรู้แล้วนะ รถมาล้างแบบ70 บาทอะล้างสีอย่างเดียว70 บาทล้างสีดูดฝุ่นด้วยแค่120 บาทเองนะครับสำหรับรถยนต์นะฮะ ดูดิร้านอื่นเขาจะซอยเป็นไซส์ S M L ใช่ป่ะครับสำหรับรถยนต์แต่ร้านเนี้ยมีแค่ S และ L เลยผมไม่ชอบมากผมเอามาล้างไปแล้วเรียบร้อยนะครับคันหนึ่งแล้วก็มอไซค์มาล้างซ้ำอีกคันหนึ่งนะฮะ เนี่ยมอไซค์ใหญ่นะครับ80 บาทโคตรถูกถูกกว่านี้ก็ต้องล้างเองที่บ้านหรือไม่ก็หยอดเหรียญแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่เขาล้างเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผม นี่นะก็หลังจากที่ผ่านมือชายฉกรรจ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงมือของสาวๆนะครับ ลุมเช็ดของเจ้าล่ำบ้างนะฮะโอเคเขาก็ลุมเช็ดกันไป ตอนนี้ผมก็นั่งจนหนาวแล้วนะเนี่ยแอร์19 องศาแอร์ลงหัวเลยนะฮะ ใครมาก็มานั่งตัวนี้ได้นะครับแอร์ลงหัวเลยกลางหัวเลยกลางกระหม่อมเรียกได้ว่ากลางหม่อมเลยนะฮะใจเย็นรูปรอโอ้โห เดี๋ยวขัดยางเหรอ โอ้ยไอ้หนุ่มขัดยางมันลื่น <laughs> ขัดยางให้ด้วย โอ้โห สแตนยกรถที่มีชีวิต <laughs> ชอบชอบชอบ แล้วติดแอร์เขาด้วยนะครับ19 องศา กับราคา80 บาท ขอสแกนหน่อยครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ นี่นะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ มีตะบงตะปูติดมาไหมเนี่ย เป็นไงล่ะ80 บาทพูดเสียงเบานิดนึงฮะเกรงใจคนรอบข้าง เป็นไงล่ะ80 บาทเงาไหมโคตรเงาเลยนี่ครับผมไม่รู้ในกล้องมันเงาแค่ไหนนะแต่พอมองด้วยตาตอนนี้บอกเลยว่าเงาตาแตก เงาโคตร กับราคา80 บาทได้แบบนี้ผมพอใจแล้ว โคตรเงาเลยนะฮะ ก็ส่วนโซ่เดี๋ยวค่อยกลับไปฉีดที่คอนโดแล้วกันนะครับ เดี๋ยววนออกมาก่อนไอ้ยา นี่นะก็ตอนนี้รถเงามากโคตรเงาเลยก็อีกครั้งนะครับสำหรับร้านนี้ตั้งอยู่ที่ อ้าวโอ้โหนินจา400มาแทงสตรีมสินะ ก็ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่ปั๊มพีทีนะครับปากซอยจรัญสนิทวงศ์80กับราคาแค่80 บาทในการล้างรถบิ๊กไบค์1คันนะฮะนี่นะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมกลับมาเก็บความเงาให้ดูนะฮะเก็บฟุตความเงาให้ดูที่คอนโดนะครับตอนแรกว่าจะถ่ายที่ร้านแหละแต่ผมกลัวไม่ทันฝนนะฮะ นี่ไง80 บาท เงาได้ขนาดนี้ทุกคนเอ้ย ดูดิ80 บาทนะฮะ เงาเวฟตาแตกไปละ ตาแตกไปดิ เงาแล้วก็เช็ดดีด้วยนะครับเช็ดดี ถือว่าใช้ได้นะไม่มีคราบอะไรนะฮะ80 บาทเท่านั้นนะ น่ะราคาดีนะราคาดี ใช้ได้ใช้ได้ เขาไม่ได้ขัดโซ่อะไรให้เรานะฮะอย่าไปคาดหวังอะไรขนาดนั้นนะครับกับราคา80 บาทนะดูดิ แม่หน้าแพนด้าผมหมองไปนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็ใช้ได้นะครับ80 บาท แม่เป็นที่น่าพอใจเป็นที่น่าพอใจนี่ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ อย่างเงาอะครับ80 บาทเอง ไปใช้บริการกันได้ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวแป๊บ ไปจึ๊บลืมของป่าวะเช็คก่อน โอเคโอเคไม่ลืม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  นี่เลยโอ้โหเงา ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคาดหวังอะไรยังไงกับการล้างรถนะฮะ ผมมองด้วยตาผมแยกไม่ออก ระหว่างคุณภาพการล้างระดับ80 บาทกับ200 กว่าบาทนะฮะ ผมคิดว่าไม่ต่างกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พามาดูร้านแล แล้วก็พอใจครับพอใจเป็นอย่างยิ่ง ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะก็ฝากกด like นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยว เรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย